3 2 1อ่ะ
ครับผม
ค่ะพี่ซีค่ะวันนี้อ่ะเป็นไงบ้างครับตั้งใจเตรียมจัดงานวันนี้เพื่อแฟนคลับเลย
ใช่ครับผมก็ ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นการรวมตัวเป็น ไม่ใช่คอนเสิร์ตแต่เป็นแบบการรวมตัวสัมมนาครับผมพูดพบปะพูดคุยแบบสไตล์กันเอง
สับ เออแบบอบอุ่นหน่อย
ใช่ แบบอบอุ่นแต่แอร์เย็นมาก
เออแต่1,500คนใช่ไหมวันนี้ที่ผู้โชคดีที่เข้ามา
1,507ครับผม
1,507
1,507 คน
มีอะไรเกี่ยวกับตัวเลขไหมฮะ หรือไม่เกี่ยว
ซื้อได้นะครับ
เฮ้ย เหรอมันเกี่ยวไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อ แฟนๆก็คือเป็นฟรีด้วยถูกไหม
ใช่ครับผม
เออ
มาจอยกันครับผมเพราะว่า ปีนี้ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตก็มาจัดสัมมนาแทน
อ่า เออเปิดบัตรครับ
คือเหมือนเป็นวันพิเศษในแบบ moment พิเศษของเรา
ใช่เพราะว่าปกติไม่ได้มีโอกาสได้จัดตรงวันเกิดด้วยครับครั้งนี้ก็
อืม
จัดตรงวันเกิดของตัวเองด้วยก็มา
อืม
อยู่ด้วยกันร่วม moment พิเศษด้วยกันเก็บเป็นความทรงจำ
31ขวบใช่ไหมคะพี่ซี
ให้ 3.1 ขวบฮะ
เออเป็นไง31ปีของเรา
รู้สึกแตกต่างมากถ้า30กับ31รู้สึกแบบแตกต่างนะเพราะมันเริ่มนับเลขไปแล้วครับผมแต่สุดท้ายก็อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขครับ
อืม เออ
แต่จริงๆรู้สึกว่าโตขึ้นใช่ไหมคะ
เออ
ยังรู้สึกเด็กอยู่นะ <laughs> จริง
อืม
ยังมีความเด็กอยู่ครับผมแต่ก็รู้สึกว่า ก็ต้องมีอะไรที่แบบว่ามั่นคงในชีวิตแล้วในการเลี้ยงตัวเราเองหรือว่าครอบครัวให้มากขึ้น
เออเมื่อกี้เซอร์ไพรส์ไหมมาสคอต
ไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
<laughs> โป๊ะเหรอ
รู้อยู่แล้วคุยกับหนูเมื่อวานว่า
เออ
หนูมาแน่นอนคิดว่าไงก็ต้องมาอยู่แล้วแต่จะมาช่วงไหนหนูก็สารภาพว่าจะมาช่วงไหนหนูก็จะบอก
เออ อ่าฮะ
ใช่แต่ก็ไม่บอกครับผมก็เลยมาเซอร์ไพรส์ตอนแรกเห็นในทวิตเตอร์ว่ามีพริกหนุ่มคิดในใจท่าทางสังเกตนิ้วก้อยนิ้วก้อยก็กระเดิดเหมือนกันนะ
เออ เออ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจแล้วก็ ตอนทีมงานใส่มีทีมงานใส่แล้วทีมงานก็ทำนิ้วกระเดิดดู มันก็กระเดิดเหมือนกันเพราะว่า เสื้อผ้ามัน costume มันแบบกระเดิดอะไรเงี้ยแต่คิดในใจว่า
อ่า
มันต้องมาช่วงเซอร์ไพรส์วันเกิดแน่ก็เลยมาจริงแต่ไม่คิดว่าจะ
เออ
ใส่ชุดพริกหนุ่มมา
เออ
ใส่ชุดหมามา
เออจริงๆคือเขาก็ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เราแต่ก็ปิดไม่อยู่เพราะ
ปิดไม่อยู่หรอกนะ
จำอะไรเขาได้พี่ซีถึงเราทักแต่แรกเลยว่าเป็นนุนิวแน่นอน
ตอนแรกจำไม่ได้แต่ถ้าโผล่มาช่วงวันเกิดยังไงก็เป็นหนูแน่นอน
เออ
ถ้าเป็นคนอื่นก็ fail นะ <laughs> แล้วก็แอบสังเกตเปิดซิปข้างหลังอ้าวใส่เสื้อซูเปอร์ซันของเฮียนี่
เออ เห็นเขาไปดมกลิ่นด้วยอะ
ตอนแรกดม
เออ
ก็ได้กลิ่นน้ำหอมแต่ไม่ใช่น้ำหอมหนูแต่น่าจะเป็นน้ำหอมที่เขาฉีดมา
อ๋อ เอออ่ะวันนี้เมื่อกี้แฟนๆเรามีร้องเพลงมีเล่นเกมมีอะไรอีกอันนี้คือ
ครับ
agenda ทุกอย่างเราคิดเองหรือยังไงพี่ซี
ก็จริงๆก็อยากให้ชิลๆครับผมแล้วก็อยากเล่าเรื่องในภาพที่เราอยากเล่าไม่รู้ว่าเล่ารู้เรื่องหรือเปล่าแต่ก็พูดไปตามความรู้สึก feel ๆไปครับผมแล้วก็มีเล่นเกมแล้วก็ Post-it ที่แฟนคลับครับผมก็เอามาถามตอบกันครับผม
เอ
แล้วนอกนั้นก็คุยเรื่อยเปื่อย <laughs> เรื่อยเปื่อยเลย
ไปเรื่อยๆเอออ่ะแล้วเมื่อกี้นุนิวเขามีอะไรให้นอกจากเป็นเค้กไหมคะที่ถือมาให้เรา
ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยๆ เป็นเค้กยังรออยู่ฮะ
ยังรออยู่
ยังไม่ได้เลยฮะ
หรอเขามีสัญญา
แต่ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ซีนี่ก็บอกหนูไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆหรอก
เออ
เก็บตังค์ซื้อบ้านเพราะว่าหนูกำลังเก็บตังค์ซื้อบ้านอยู่
อยู่ด้วยกัน
<laughs> อยู่กับพ่อแม่สิ
อ๋อ
เก็บบ้านอยู่ด้วยกันเหรอ
เออ
ยังต้องซื้ออีกหลังฮะ
อันนี้คือหมายความว่าเราไม่ต้องบอกน้องไว้แล้วว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้เราหรือยังไงหรือปกติน้องเขา
บอกแล้วแต่หนูน่าจะซื้อมาให้แหละครับ
เออพี่ซีอยากได้อะไรหรือเปล่า
แต่บอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆ
พี่ซีอยากได้อะไรหรือเปล่า
อยากได้บ้านอยากได้รถอยู่แล้วครับผม
ไม่อยากคิดไหมคะว่าจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะหนูก็คงคิดหนักเหมือนกันว่า จะซื้ออะไรให้เฮียนี่ก็แอบลุ้นเหมือนกันถ้าซื้อให้จะเป็นอะไร
เออ
หรือว่าไม่ซื้อวะพี่
เออ
เออว่ะ
มีกระซิบบอกน้องไหมเคยไปหลุดอะไรไปไหมว่าอยากได้อะไร
ไม่เลยครั้งนี้ไม่เลยฮะครั้งนี้ไม่ได้พูดอะไรเลยว่าอยากได้อะไร
เออแต่ปกติน้องเขาจะให้อะไรทุกปี
เออ โอ้ยแล้วแต่หนูเลยครับผมแล้วแต่หนูเลยจริงๆถ้าอยากได้มันไม่ทันแล้วพูดตอนนี้ไม่น่าจะพูดหรอก
เออ เออ <laughs> น่าจะซื้อไปแล้วเนาะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่รู้
แต่เขายังไม่ได้ให้เราใช่ไหม
ใช่
เออจริงๆเขาอวยพรเราคนแรกเลยไหมพี่ซี
อวยพร คนแรกผมอะคือเพื่อนสนิทผม
เออ
คิดในใจ มึงโทรมาสายแรกทำไมเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ต่อไปก็หนูครับหนูโทรมา
เออ แล้วเขาอวยพรอะไรไหมอยากรู้เขาบอกว่าอะไรเราบ้าง
หนูบอกว่าอย่างที่บอกบางทีแล้วหนูพูดไม่เก่งหนูพูดไม่เก่งก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรก็มาชวนคุยแต่ผมมาชวนคุยมากกว่า
อืม เออ
ชวนคุยมากกว่าแล้วก็บอกเออรักเฮียนะอะไรเงี้ยตามสไตล์หนู
เออ เออแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
แค่นี้ก็จริงๆจริงๆเห็นหนู happy ผมก็ happy แล้วครับผม
อืม โปรเจกต์พี่ซีข้างหน้าเมื่อกี้เดี๋ยวยังไม่ได้เดินดูใช่ไหม
ยัง เลยครับผม
คร่าวๆเนี่ยเขาบอกว่าประมาณเกือบ4 ล้าน
ไม่ถึง
400ล้านเลยอะ
กว่าซี ถ้า4 ล้านคือมากกว่าซีมีโชว์ฮะ
เออ
ไม่ถึง
ไม่แต่ถึงนะเขาบอก
ใครบอกฮะ
แหล่งข่าว
ไปนับมาแล้วค่ะ
น้อยไปไหม
เฮ้ยน้อยไปเหรอ เฮ้ย
ไปนับมาแล้วนับยังไงฮะนับ50หรอ
น้อยไปเหรอ พี่ไปนั่งนับแล้วเมื่อกี้มีฝ่ายบัญชีไปตรวจละ
อุ้ย อ๋อ <laughs> อ๋อหยิบได้เลยครับ
อ่ะพูดแล้วนะ
<laughs> เนี่ยจริงๆผมบอกทุกคนเนี่ยหยิบไปเลยฮะ
เออไม่ปกติคือแฟนคลับเขาจะจัดให้อย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม
ในช่วงวันเกิดมีครับมีจัดให้อย่างนี้แหละครับผม
เออ เออแล้วปกติพี่
มีหลายบ้านมี inter fan ด้วย
เออพี่ซี manage ยังไงอะลูกเวลาแบบแฟนคลับเขาแบบทำโปรเจกต์ให้เราแบบใหญ่ๆแบบเนี้ย
ไม่เนตหมายถึง
แบบเงินเอาทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆกว่าจะแกะเสร็จทุกอย่างก็นานฮะแต่ก็ให้ทีมงานช่วยแกะแล้วก็ทางบ้านช่วยแกะครับผม
เออ เออ
ใช่ถามว่า manage ยังไงก็เก็บไว้เข้าธนาคาร
เออ
บ้างถ้ามีโอกาสก็เอาไปร่วมทำบุญครับผมใช่เพราะว่าของแฟนคลับก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็บอกแฟนคลับว่า
เออ
ขอนะสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าอยากเอาไปบริจาคอย่างเงี้ยครับผมเราก็ขออนุญาตไปบริจาคได้ไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม อื ก็มีการแบบแบ่งส่วนหนึ่งไปมอบให้ที่อื่นด้วย
มีครับครั้งนี้ก็คิดอยากจะทำบุญแบบบริจาคเหมือนกันครับผม
เออปกติชอบทำบุญแนวไหนคะซี
โอ้ยจริงๆทุกแนวแต่จริงๆผมอยากไป ที่ unseen ที่คนเข้าไม่ถึงอะแล้วก็ไปแบบว่าบริจาคตรงนั้นมากกว่า เพราะมันมีอีกหลายที่แหละแต่เราต้องขับรถไปแบบดูอะไรเงี้ยไปถามอะไรเงี้ยครับผม
มันอยากไปที่ที่แบบว่าพวกการช่วยเหลือยังไม่ถึงอะไรเงี้ยหรอ
ฮะ
แล้วเราจะไปลงพื้นที่เองเงี้ยเหรอฮะ
เฮ้ยก็น่าสนใจนะจริงๆอยากไปมานานแล้วครับผมที่เคยบอกไป
เออมีเล็งๆไว้บ้างหรือยัง
แต่ตอนนี้เหมือน ส่วนใหญ่อะแบบอย่างแฟนคลับคุยกับพี่ออฟอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออยินดีช่วยไหมก็ยินดีเพราะเขาเหมือน research เองเขาแฟนคลับเอาตัวเขาเองไป
เออ
research มาแล้วก็ช่วยบริจาคอะไรเงี้ยก็มี
เออ อ่ะฝากบอกอะไรแฟนคลับไหมคะ31 ปี ทั้งโปรเจกต์ต่างๆที่เขาจัดให้เรา
31 ปี ครับผมก็จริงๆอยากไปเก็บทุกโปรเจกต์เลยครับผมซึ่งปีนี้เห็นแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นจอยดีนะครับผมทำบุญมีสะพานด้วยสร้างสะพานแล้วก็แกลเลอรี่ใหญ่มาก
เออ
แล้วก็ทำอะไรสิ่งที่แบบรู้สึกมันยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปี
เออ
ก็ ขอบคุณมากเกรงใจมากๆเหมือนกันครับผมยังไงก็ สิ่งที่เขาทำให้ก็คงเป็นความรักที่อยากจะมอบให้ครับผมก็ยินดีรับมากๆครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนทำโปรเจกต์ให้นะครับผมไม่ว่าโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่นะครับผมยังไงก็ รักผมแล้วอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆด้วยนะครับผม ขอให้มีความสุขอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยครับ
เออเมื่อกี้พี่ซีพูดถึงสะพานสะพานนี่คือสร้างใหม่อีกอันหนึงเหรอ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่เห็นนะเห็นเขาลงแต่เป็นต่างประเทศครับ
อ๋อ
ใช่ผมเห็นเอ้ยจริงเหรอ
เออ
แต่ไม่ได้อ่านดีฮะแต่ว่าเขาบอกว่าร่วมทำบุญสร้างสะพานเลย
อ๋อ แต่ว่าตั้งชื่อสะพานเป็นชื่อเราหรือยังไงลูก
เหมือนน่าจะเป็นป้ายบิลบอร์ดแล้วเป็นชื่อเลย
อ่า
ถ้าเขียนชื่อตัวเองก็เขินอยู่นะ
<laughs> เออก็ได้เห็นโปรเจกต์ผ่านๆมาแล้วว่าเขามี
เห็นหลายโปรเจกต์เลยครับผม
เออโอเค
แต่ไม่ได้มีเวลาได้ไป เลยติดตามดูทวิตเตอร์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday ครับ ฮะ ครับผม
น้องย่อทำไมตัด